สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาดูเจ้าเขียวมรกตต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยครับว่า เป็นยังไงดินเปียกๆหมดยัง ได้ข่าวว่าเจอหินเจาะไม่เข้า สภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ อ่ะ โอ้ ช่างเขียวนี่ทดตัวเองอยู่ข้างล่างเลยนะ นู่น โอ้มาได้เยอะแล้วครับ สภาพบ่อ นี่ จากขี้โคลนขี้ตมพี่เปียกอะไรอะ เอาจนเกลี้ยงเลยนะถึงดินหินเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเจอหินเลยครับ เป็นแผ่นเลย ขุดไม่เข้า สงสัยเอาแค่นี้แหละเพราะขุดไม่เข้า อ่ะนี่ช่างเขียวลงไปข้างล่างเลยฮะ เพราะว่าอะไร อยู่ข้างบนนี่ เอื้อมไม่ถึงต้องยืนข้างล่าง ใช้อย่างนี้เอาครับเพราะว่าหกล้อจะได้วิ่งสบาย ถ้าตัวเองยืนยืนอยู่ข้างบนเอื้อมไม่ถึงเดี๋ยวต้องแต่งทางแต่งอะไรอีกเออเออเอออย่าถอยไปมากอย่าถอยไปมากจะตก อ๋อเอื้อมไม่ถึงถอยไปอีก ไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะหกล้อก็ยังคงวิ่งเหมือนเดิมนะครับรอบละสองคันรอบนี้ประกอบไปด้วยหกล้อดั้มกรีนครับ กับเจ้าเดวิด ส่วนพี่เนียว กับแซกผมเซอร์นี่รอบที่สอง แต่แซกผมเซอร์ยังไม่มายังคงเทที่เดิมนะครับกบบ่อเหมือนเดิมผมทับพวกเศษไม้แหละที่ลงไปในบ่อตั้งแต่ที่แรก โอ้วันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วนะ หมดตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บก็ช่างเขียวคงจะยิ้มได้แล้วแหละ เพราะว่าเริ่มจะสบายแล้ว นี่ได้ข่าวว่าดินเปียกนี่ล่อไปร้อยกว่าเที่ยวแล้วนะฮะยังไม่หมดเลย นี่ นี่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 ตอใหญ่ฮะที่ช่างเขียวว่า เจอตอใหญ่ขุดไม่เข้าครับนี่นี่นี่ ตอลากอะไรไม่รู้ ตอตะเคียนหรือเปล่า ตอตะเคียนจะได้ไปถูทาแป้งสักหน่อย เพื่อจะได้แม็คโครคันใหม่ ไม่รู้ว่าตออะไรครับอ่าอ่านี่ นี่จะเอาออกได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้ เพราะว่าแซะด้านข้างแล้ว ไม่กระดุกกระดิกเลยตออะไรไม่รู้นี่ อยู่ตรงมุมนี่พอดีฮะ อ้าว ทางลากไม้ลากเมยเอาไปให้หมด ไหนๆก็ในบ่อมันก็มีพวกเศษไม้อยู่แล้ว อ๋อต้องค่อยๆหน่อยครับเอื้อมไม่ค่อยจะถึง นี่เดี๋ยวก็ขยื่นหรอกแซะไปแซะมานี่ลากไม้ลากเมยนี่ออกอย่าตอนี่ก็ได้ออกแน่แหละนี่ ช่างเขียวกำลังแซะ โอ้โหไม่ขยื่นเลย ตออะไรไม่รู้กี่ปีแล้ว นี่นี่งัดยังไงก็ไม่ไม่กระดุกกระดิกเลยฮะ โอ้แข็งเหลือเกิน เจอดินแข็งก็พอแล้วยังมาเจอตออะไรอีกแข็งขนาดนี้ อ่ะค่อยๆครับไม่ได้อย่ามันหยดใส่ทางเละอีก เออ ผมให้อีกประมาณไม่เกินสามสิบเที่ยวหรอก ทีนี้ก็จะสบายแล้ว เหลือแต่ดินแห้งๆนะมั้งนี่ พอหมดตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บขึ้นมายืนอยู่ข้างบนนี่ ก็สบายแล้ว เจ้าเขียวมรกตเรา คงอยู่นี่อีกหลายวันนะ ดูดิเพิ่งได้แค่นี้ ไหนจะต้องขยายบ่ออีก ไหนจะต้องเอาตรง ที่หกล้อยืนตรงนี้เอาออกอีก โอ้ไม่เสร็จง่ายๆฮะ สองสามวันนู่นแหละ อ่ะดินมันเปียกไปหมด เออเออ ดินทรายฮะเป็นดินทรายเปียกไม่ใช่เป็นดินเหนียวเปียกนะ เอาพอยังลูกพี่ อย่าอ่ะพอแล้วนี่ โอ้โอ้ ต้องช่วย ช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย โอ้โห นี่ปองลงสีหรืออะไรเนี่ยทำไมควันมันเยอะงี้ ฮะ โอ้ควันเนี่ย ผมนึกว่าลงสี ควันออกพึบเลย ดูดิโอ้โห สงสัยไปตั้งปั๊มไว้เยอะจัดหรือไง ควันถึงออกเยอะขนาดนี้ อ่ะเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปเดินดูมุมนู้นดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆ นี่ นี่ ต่ออะไรก็ไม่รู้นี่ ขยื่นไหม โอ้เจอลากแล้วงัดลากแล้ว ไม่กระดูกกระดิกเลย โอ้โห นี่แซะจนลากเลิกออกแล้วนะ ยังไม่กระดุกกระดิกเลย เดี๋ยวก็แซะรอบๆเนี่ยแหละคงออกอยู่มั้ง นี่ช่างเขียวกำลังงัดงัด โอ้โอ้ ตัวเองขยื่นเลยเอา นี่ อ๋อ ได้ไหม โอ้ อะไรมันจะแข็งปะนั้น นี่เห็นลากแล้วนะ ลากโผล่มาแล้ว นี่แซะเซอะงัด โอ้โอ้ได้ยินเสียงลั่นแล้ว สงสัยใกล้จะออกแล้วแหละ นี่ ช่างเขียวเราแซะเลยเนี่ยนี่ เออ อ่ะ เห็นลากแล้ว ออกไหม ออกไหม หักไหมนี่นี่นี่ใกล้แล้วได้ยินเสียงลั่นแล้ว เหมือนเหมือนลากมันจะแตกออกนะฮะ โอ้ย ไม่ออกครับ ยังไม่ออก อ่ะช่วยกันหน่อยนี่ พี่เหนียวเราก็ลงขับรถไถเหมือนเดิมปาดทางยุบปุ๊บปาดยุบปุ๊บปาดเลยนี่ เพราะว่าเจ้าเขียวอยู่ข้างล่างแต่งลำบาก เนี่ยต้องอาศัยรถไถนี่แหละ ตรงไหนมันยุบก็ปาดออกก่อน เออเนี่ยลากครับ เดี๋ยวก็คงออกอะแซะไปแซะมานี่ฮะ อ่าพลิกตัวแล้วครับพลิกตัวแล้วจะเอาออกให้ได้หรือไงช่างเขียว นี่ โอ้ อ่ะ ลากฉีกขาดแล้ว นี่สับสับสับแซะแซะนี่ นี่มันรากมันก็โผล่ให้เห็นแล้วนะ ทำไมมันยังไม่ออกอีกหรือว่ารากแก้วมันปักลงไปลึก นี่ฮะเห็นไหม ช้อนจนจะเห็นอยู่แล้ว จนเหมือนจะหลุดออกหมดแล้วนี่ฮะ อ้าว รากฉีกขาดแล้วในเมื่อไม่ออกเนี่ย ดูช่างเขียวพยายามพยายาม โอ้ยขยื่นแล้วขยื่นแล้ว ขยื่นแล้วนะขยื่นแล้วนะ อีกหน่อยเดียวครับอีกหน่อยเดียว อ้าวอ้าวโอ้ขาดเลยราก นี่ มันลอยไม้เห็นแล้วนะ เดี๋ยวขอตัก พวกเศษไม้จากรากที่แกะออกเมื่อกี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราคอยมาติดตามนะ ในคลิปหน้า ว่าตอตัวตออันนี้ เจ้าเขียวมรกตจะเอาออกไหม มันเหลืออีกนิดหน่อยเองก็จะออกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ